ในบ้านของผมเนี่ย มันจะมีรูบิกลูกหนึ่งนะ ที่ผมทิ้งไว้เป็นชาติแล้วผมก็ยังไม่แก้สักที มันคืออันนี้นี่แหละ รูบิกอันนี้ก็คือรูบิกลูกบอลนะผม ซึ่ง รูบิกลูกนี้นะผมได้มาจาก Mr. DIY นะเมื่อปีกว่าที่แล้วปีกว่าหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยที่ผมหรือ2ปี3ปีอ่ะหรือ ปี2ปีเนี่ยผมก็จำไม่ได้ที่ผมได้มาแล้วผมก็มั่วไว้แล้วผมก็ไม่ได้แก้ยันตอนนี้เลยแหละ ใช่ผมมั่วไว้ผมก็ยังไม่ได้แก้ยันตอนนี้เลยตั้งแต่เด็กยันโตผมก็ไม่ได้แก้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันต้องแก้ยังไงอะนะ มันเหมือนเป็นรูบิกลูกบอลที่แบบทรงมันแบบ ถ้าผมเทียบนะ ลักษณะการบิดแล้วก็รูปร่างเนี่ยผมคิดว่า มันก็คือ รูบิกบอลกับไอวี่คิวรวมกัน จะมาได้ ไอ้นี่แหละ ใช่ คือมันได้รูปทรงจากรูบิกลูกบอล แล้วก็ได้ลักษณะการหมุนมาจาก ไอวี่คิว ใช่มันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วผมคือผมเผลอมั่วไอวี่คิวไงผมก็ยังแก้ไม่ได้เลยไอเนี้ย ผมจะเอาปัญญาไหนมาแก้ ผมแก้ได้2สีผมก็ดีใจสุดๆแล้วเนี่ย ใช่นี่คือรูบิกที่ผมทิ้งไว้เป็นชาตินะผม ยังไงก็ คงจะให้น้องอยู่เป็นชาติต่อไปนะเพราะว่ามันไม่มีแอปแก้แล้วก็ไม่รู้สูตรแก้ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขอคุยอะไรนิดนึง ผมวางแผนฉลอง1,000 ซับไว้ละ ถ้าผมถึง1,000 ซับเนี่ย ผมจะซื้อรูบิก 10x10 มารีวิว โอเคไหมถ้าผมถึง1,000 ซับ ซื้อรูบิก 10x10 มารีวิวแต่ถ้าถึง1,000 ซับ อาจจะช้านิดนึงนะ